มันนอนเฝ้าแม่อ้อมอยู่ตรงนี้ค่ะ มันนอนเฝ้าหน้าห้องกระต่ายเนี่ย แม่อ้อมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยสงสารมันดูสายตามันสิคะ ดูมันอ้อนสิ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะลูก มันเข้าบ้านไม่ได้ ฮะ ฮะ ดูสายตา นี่แม่อ้อมมาทิ้งขยะเนี่ย ออกมาทิ้งขยะน่ะ ดูมันทีคะ ดูสายตามันสิ แล้วนี่มันมาเฝ้าแม่อ้อมตั้งแต่สามทุ่มกว่านะ จนไอ้เอียมันกลับไปตั้งหลายรอบแล้วอะ ดูมัน มัน มันไม่ยอมไปไหนเลย มันนอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะต้องปิดไฟแล้วเนี่ย ฮะลูก มันทำไม มันทรมานจิตใจมากเลยนะเนี่ย ฮะ โถ น่าสงสาร ทำไมอะลูก ฮะ เนี่ยไงกล่องก็มีให้แล้วเนี่ย กล่องเนี่ย ฮะ ฮะ มันนอนเฝ้าแม่อ้อมอยู่อย่างเงี้ย มัน มันรู้ว่าแม่อ้อมอยู่ในห้องกระต่าย ดูสิคะ รู้ว่าแม่อ้อมอยู่ในห้องกระต่ายนะ ว่ามัน มัน มันก็มานอนเฝ้าอยู่หน้าห้องกระต่ายเนี่ย ดูสิ จะทำยังไงเนี่ย เนี่ย ตามเป็นเงาตามตัวเลยเนี่ย มันทรมานจิตใจมันนะเนี่ย ทรมานจิตใจมันมากไหมเนี่ยฮะ หืม หืม มันใช่ไหมเนี่ย หืม เนี่ยแม่อ้อมก็เอากล่องวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลูกมีลูกบอลอยู่ลูกหนึ่ง นะ เข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้เด็ดขาด อย่ามีเรื่องแน่ เข้าไปมีเรื่อง <laughs> มันทำไมนักหนาบอกที่ลูก ฮะ มันอะไรลูกนักหนาเนี่ยไม่เข้าใจบ้านช่องหนูทำไมไม่กลับ ฮะ มันนอนเฝ้าอยู่หน้าห้องเนี่ย หน้าประตูเนี่ย ฮะ บอกที่ว่าทำไมนักหนา นี่มันจะห้าทุ่มแล้วค่ะ เมื่อคืนก็เหมือนกันนะ เมื่อคืนก็สี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ย มันนั่งเฝ้าเนี่ย ดูสิ เอ้ยมันก็คือมันก็ทรมาน ทรมานใจแม่อ้อมด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ทรมานใจนะด้วยความสงสารมันอะ แต่ว่าเราเลี้ยงไม่ได้จริงๆ ก็รู้ๆอยู่ ไม่ใช่ว่า แล้วก็ให้กิน ให้อ่ะอยากจะเข้ามาอยู่ก็เข้ามาอยู่เนี่ย เนี่ย อ่ะ เนี่ย กล่องไบเบลเลอร์เลยเข้าไปนอนสิ เนี่ย เข้าไปนอนเลยเนี่ย กล่องเนี่ย อืม นะ อืม เนี่ย กล่องไบเบลเลอร์เลยเนี่ย เข้าไปนอนเนี่ย เอาฟุตบอลมาให้เล่นลูกหนึ่งด้วยเนี่ย น้องก็เอามาให้ อืม ขูดไปน่ะ จะกัดจะแทะก็ขูดไป เดี๋ยวจะไปเก็บขี้แล้วก็จะไปให้น้ำให้อาหารเขาแล้วเนี่ย ข้างนอกก็มีอาหารมีน้ำเนี่ย เนี่ยไฟ มันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย แม่อ้อมจะให้แม่อ้อมทำยังไงดีคะ ฮะ สายตามันอ้อนวอนมากเลยนะ จริงๆเลยเนี่ย มันรักแม่อ้อมมากแม่อ้อมรู้ว่ามันรักมาก เราเองเราก็สงสารมันมาก แล้วแทนที่จะไปอยู่กับแม่กับพี่ก็ไม่ไป ไอเอียอยู่ไหนเนี่ยไอเอียทำไมมาทิ้งน้องไว้ที่นี่เนี่ย หืนอนไปแล้วกันเนี่ยเนี่ย นอนในกล่องนี้ไปนะฮะ แม่เข้าบ้านแล้วนะ เข้าบ้านปิดไฟแล้วนะ กุ้มใจจริงๆเลย มันเป็นอะไรลูกมีแผลไหมหืม มองไม่เห็นนะ มืดเลย แถวนี้มันไม่มีแมวเกเรแล้วล่ะเพราะว่าไอ้สีทองไม่กัดมันไอ้สีทองจะกัดแต่ไอ้นักรบ สีทองไม่กัดมันนะ ที่ตรงนี้ที่พี่ฝนเขาเคยนอน <laughs> พี่ฝนก็นอนตรงนี้มาวันแรกก็นอนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ <laughs> ตามเอ้ยแม่จะเข้าบ้านแล้วลูกแม่จะไปทำให้พี่ พอแม่อ้อมเดินมันก็เดินตาม พอแม่อ้อมยืนนิ่งมันก็อยู่นิ่ง พอแม่อ้อมมานั่งตรงเก้าอี้มันก็มาตามมา เนี่ย มันไม่ได้นะลูก <laughs> มันใช่ที่ไหนแล้ว ฮะ ยุงก็เยอะยุงก็กัดแม่อ้อม มันเดินไปนะมันเจอพี่ฝนมันก็ขู่พี่ฝนนะ ไปลูกไปกลับบ้านไป เร็ว กลับบ้านไปลูกไปเร็วมันดึกแล้วค่ะ ลูกเอ้ยกลับบ้านเร็ว ไม่กลับอ่ะ เอากับมันดิไม่ใช่มาจะนั่งถ้าเกิดไม่เอามันมันก็จะนั่งอย่างเงี้ยทำไมก็นั่งนะนั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านอยู่อย่างเงี้ย ถ้าไม่อ้อมนั่งเลยมันก็จะนั่งอยู่ข้างๆตลอด มันใช่ที่ไหนแล้วลูกเอ้ยหืม อาดามมันใช่ที่ไหนแล้วลูกหืม หืม มันดึกแล้วลูก กลับบ้านไปนอนไปลูกไป เดี๋ยว ถ้าไม่ก็นอนที่ในกล่องอะเนี่ยกล่องตรงนั้นน่ะมันก็มีชายคาอยู่ลูกมันไม่มีน้ำค้างลง นอนไป ไปนอนตรงกล่องก็ได้ไป ไป ไปนอนตรงกล่องก็ได้ไปลูกไป หืม ไปนอนตรงกล่องก็ได้ไปอืม